ตอนที่ 6 ทีนี้บอกมาได้แล้วว่าเลือดมังกรอยู่ที่ไหน คุณกูครับ เลือดมังกรเป็นสิ่งของนะครับ ยังไงชีวิตท่านก็สำคัญกว่าอยู่แล้ว ผมแนะนำว่ายอม องค์ชายไปเถอะครับ
เลือดมังกรไม่ได้อยู่กับข้าหรอก ข้าเกรงว่าท่านจะต้องออกเดินทางไปที่บ้านของข้า ถ้าหากท่านอยากได้ถึงขนาดนั้น
ข้าอยากให้ข้าตามเจ้าไปที่บ้านงั้นเหรอ
เป็นประเพณีที่ผู้หญิงที่แต่งงานครบ3 วันต้องกลับไปเยี่ยมครอบครัวตนเอง และเล่าเรื่องราวในช่วงเวลา3 วัน วันที่ย้ายไปอยู่ในบ้านของสามีเพื่อแสดงเห็นถึงฐานะของผู้หญิงในบ้านหลังใหม่ เพราะงั้นประเพณีจึงสำคัญเป็นอย่างมาก ใช่ ข้าแต่งงานกับท่านสามีมา3 วันแล้ว และที่บ้านยังไม่ได้ข่าวคราวของข้าเลย ข้าเกรงว่าถ้าเป็นแบบนี้ตระกูลคู่ของข้าคงจะอยู่ไม่ เฉยๆแน่ ตอนนี้ข้าบาดเจ็บอยู่ ไว้วันหลังจากข้าหายท่านก็ตามข้าไปที่บ้านก็แล้วกัน
งั้นก็ดี ข้าจะทำตามที่เจ้าว่า แต่อย่าคิดเล่นตุกติกล่ะ
ทราบแล้ว
ไปกันได้แล้ว มู่เซิง พะยะค่ะ
นี่ฉันจะพึ่งพาแค่ตระกูลกู้งั้นเหรอ เสวียน เสวียน
ตื่นแล้วเหรอ ยู่หวาน
ขอบคุณพระเจ้า ไปไหนมาเหรอคะ
ข้าแวะไปที่เฝิงหมิงมาน่ะ
เฟิงหมิงที่องค์หญิงคนใหม่นั่นเราอยู่นั่นเหรอ
ถูกต้อง มู่เซิงบอกว่าต้องรักษาโรคของเจ้า ต้องใช้มรดกของตระกูลเธอน่ะ เธอ จะให้ยารักษาโรคของเจ้า ถ้าหากข้าตามเธอไปที่บ้าน
ว่าไงนะคะ นี่ท่าน ตามองค์หญิงคนนั้นกลับไปที่บ้านงั้นเหรอคะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนที่วางไว้หมดแล้ว เมื่อโรคของเจ้าถูกรักษา เจ้าก็จะกลายเป็นองค์หญิงที่ตาม ที่พวกเราวางไว้
กู้หมิงเยี่ยนหวังว่าเธอคงไม่เล่นสกปรกนะ เธอกล้าดีไงขนาดต้องให้เสวียนถึงกลับไปบ้านของเธอนะ
ตอนที่ 7
ทุกอย่างที่ท่านทำมันเป็นเพราะข้า ข้าควรไปที่บ้านของตระกูลกู้ด้วยตัวเองน่าจะดีกว่านะเพคะ
เจ้าไปที่ของแบบนั้น ร่างกายที่อ่อนแออย่างนี้เหรอ มันไม่คุ้มหรอกนะ
มันไม่เกี่ยวกับร่างกายว่าคงไม่คุ้มหรอกนะเพคะ ยังไงก็ไม่มีใครที่จะอยากให้คนรักของตัวเองก้มขอร้องคนอื่นหรอกนะเพคะ ข้าเองก็อยากจะพอแล้วแต่กับร่างกายที่มี จะทำให้เขาทุกข์ทรมาน พวกเราทั้งคู่ไม่มีหนทางอื่นที่ต้อง ไม่ทุกข์ทรมานหรือไงกัน
อย่าร้องเลยนะ ข้าจะคิดหนทางที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราทั้งคู่เอง เจ้าคือคนที่ช่วยเหลือข้าในยามลำบาก เจ้าคือคนที่ข้ารัก 3 วันต่อมา
คุณผู้หญิงคะ คุณยืนรอตรงนี้มา6 ชั่วโมงแล้วนะคะ ถ้าจะเป็นหวัดขึ้นมาจะไม่ดีแน่เลย โทษทีที่ทำให้เป็นห่วงนะ ฉันส่งจิงใดไปถามแล้วล่ะ แถมเธอเองก็ยืนมากับฉันไม่ใช่หรือไง เหมือนว่าฉันจะเอาเธอมาทรมานเล่นเลยนะ ถ้าอย่างนั้นคุณผู้หญิงก็หัดห่วงตัวเองบ้างสิคะ คุณผู้หญิงคะ จิงใดเกิดอะไรขึ้น ใครทำเธอน่ะ หยินโชไปเอาน้ำยามา ถ้าไม่รีบรักษาแล้วก็เดี๋ยวมันจะทิ้งแผลเป็นไว้เอานะ ค่ะ อย่าร้องนะเด็กดี ไหนๆ ให้มาพูดค่อยพูดสิว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันแค่ถามองค์ชายว่าจะเดินออกทางเมื่อไหร่เขาก็โมขึ้นมาเลยค่ะ นอกจากจะตบหน้าฉันหลายครั้งแล้วเขายังพูดว่าเขาจะพาสุยฉันไปกับเขาด้วยค่ะ สุเย่หวาน เธออีกแล้วงั้นเหรอ เธอไปทำอะไรไว้ถึงให้องค์ชายเปลี่ยนใจได้ คุณผู้หญิงคะ ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ คุณหมอก็รออยู่แล้วด้วย เย็นโชพาชินเดไปหาหมอ ได้ค่ะ แล้วคุณผู้หญิงจะไปไหนล่ะคะ ไปพบสองคนนั้นหน่อยนะ
โอ้โห ก็เข้มข้นเหมือนกันนะเนี่ย ตอนที่8ให้เธอไปไม่เห็นเหรอว่าอาการยู่หวานไม่ดีน่ะ ถ้าเจ้าจะไปก็ไปเลย ข้าก็ไม่กลับไปที่ห้องของเจ้าซะ เกะกะสายตาอะไรอย่างนี้ ยู่หวานไปพักเถอะ ร่างกายก็อ่อนแอ โดนแดดนานคงจะไม่ดี
อย่ากล่าวถึงท่านเลยนะคะ คุณกู้ ข้าต้องขออภัยด้วยนะคะ ร่างกายของข้ามันอ่อนแอเกินไป เพราะองค์ชายทำทั้งหมดเพราะเป็นห่วงมากข้าสินะ รอยยิ้มนี่จิตสังหารนั่นเหรอ งั้นก็ดีแล้ว
ไปเรียกหมูชิงมาเดี๋ยวนี้ โม่ชิง ยู่หวานเป็นไงบ้าง วางใจเถอะนะพี่ค่ะ ท่านกู้แค่รับแสงแดดนานเท่านั้นเองพะยะค่ะ กู้หมิงเยี่ยน ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าอยู่หวานคงไม่ทำเป็นเช่นนี้
เพราะข้าทำอะไรงั้นเหรอ ท่านก็เห็นทุกอย่างดีนี่ ทุกอย่างที่ท่านเห็นมันคือเรื่องจริง แล้วเรื่องมังกรนั้นด้วย
นี่เจ้า
นี่ท่านจะลงโทษข้าอีกแล้วงั้นเหรอ
ตอนที่9
แถมหน่อยแล้วกัน นี่ท่านจะลงโทษข้าอีกแล้วงั้นเหรอ งั้นก็ทำเลยสิ ยังไงข้าก็เป็นแค่ผู้หญิงสาวอ่อนแอที่กำลังบาดเจ็บอยู่ ข้าคงไม่สามารถปกป้องตัวเองจากการลงโทษข้าได้อยู่แล้ว แต่ข้าเป็นห่วงเรื่องของท่านอยู่สูเยี่ยนไว้มากกว่า
เจ้าต้องการจะบอกอะไรกันแน่
งั้นข้าจะบอกให้ข้ามาที่นี่เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนรับใช้ของข้า และท่านจำข้อ2ไว้ด้วยล่ะ อย่างแรก ข้าเป็นสนมมเหสีของท่านถึงได้มีแค่ในนามก็เถอะ การแต่งงานเข้าตระกูลราชวงศ์แค่เป็นเรื่องที่ข้าทำพลาด อย่างที่บอกก็คือ ถ้าตระกูลข้ารู้เรื่องนี้คิดเหรอว่าพวกเขาจะยอมมอบมรดกของตระกูลให้ท่านนะ
นี่เจ้ากล้าข่มขู่งั้นเหรอ
เปล่าเลย ทั้งประเทศก็รู้อยู่แล้วว่าท่านรักท่านชื่อเยาวาน แต่ตอนนี้ข้าคือองค์หญิงแม้จะเป็นในนามแต่ก็แต่งกับท่าน และถึงเวลาที่ข้าต้องกลับบ้านของข้าเป็นตามประเพณีแล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นท่านก็รู้เองกุยแก่ใจ แต่ทางตระกูลของข้าคงไม่รู้เรื่องในภายนี้ แต่ว่ายังมีคนไม่มากไม่น้อย ที่ยังมีความคิดว่าองค์ชายยังคงรักสู้เย็นหวานถึงแม้จะแต่งงานอยู่แล้วอยู่ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ท่านคิดเหรอว่าตระกูลของข้าจะยอมยกมรดกที่เป็นตระกูลให้น่ะ
งั้นข้าก็ไม่มีตัวเลือกนอกจากเสแสร้งทำเป็นคู่รักกับเจ้าสินะ
นั่นก็แล้วแต่ท่าน แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องมังกรหรือน้ำตาฟีนิกซ์นั่นเป็นของตระกูลกู้ แต่คนที่ตัดสินใจว่าจะมอบอะไรใครนั้นก็คือปู่ของข้า โอ้ยขออภัยฮะ ท่านอาจจะใช้เงินทองหรือทรัพย์สมบัติมาหลอกล่อก็ทางตระกูลกู้ได้แต่สำหรับปู่แล้วอย่าคิดลองทำเชียวล่ะ
พอแล้วข้ารู้แล้ว แล้วอีกข้อล่ะ
ข้ามีการบาดเจ็บเพราะงั้นจึงคงรับไม่ได้ต้องขอบคุณท่านสำหรับเรื่องนี้
ให้ตายสิ รีบพูดมาได้แล้ว
ท่านรู้หรือเปล่าว่าท่านปู่ของข้าตามใจข้ามาโดยตลอด ข้อ2ก็คือท่านรู้ไว้หรือยังล่ะว่าท่านซูตกอยู่ในสถานการณ์อะไรนะ